หายใจถูกวิธี ก็เข้าถึงบุญได้ทันที โดยท่านพ่อหลีธัมมธโร การนั่งสมาธินั้น ไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการฝึกใจให้นิ่ง ฝึกสติให้รู้ทันความคิด สำหรับในคลิปนี้ ท่านพ่อหลีธัมมธโร จะสอนให้เรารู้จักวิธีนั่งสมาธิอย่างถูกต้อง ทั้งท่าทาง เจตนา และเป้าหมาย เพื่อให้การนั่งสมาธิแต่ละครั้งของเรา ไม่ใช่แค่เพียงการนั่งไปตามพิธีกรรมเท่านั้น แต่เป็นการสร้างบุญที่แท้จริง แค่เรานั่งให้เป็น ใจก็จะเป็นสุข ขอเชิญทุกท่าน รับฟังเสียงอ่านพระธรรมเทศนา เรื่องหายใจถูกวิธี ก็เข้าถึงบุญได้ทันที ของท่านพ่อหลีธัมมธโร จากหนังสืออนุสรณ์ท้ายพรรษา ซึ่งเป็นการรวบรวมธรรมเทศนา ที่ท่านได้แสดงณศาลาอุรุพงษ์ ระหว่างวันที่ หก กันยายน ถึง สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย การนั่งสมาธิเป็นบุญกิริยาวัตถุประการหนึ่ง กิริยาได้แก่การนั่งหลับตา ขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวตรง ไม่คดไม่งอ กิริยาอย่างนี้เป็นอาการแห่งความดี แต่ไม่ใช่ตัวดี เมื่อทำตนให้เช่นนั้นแล้ว ต้องประกอบด้วยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งจิต ที่เรียกว่าวัตถุสมบัติ และเจตนาสมบัติ คือตั้งใจ นึกถึงลมหายใจเข้าออก ปรับปรุงลมหายใจให้สะดวกสบาย ประคองไว้ด้วยดี ไม่ให้ผิดพลาด เมื่อทำได้ด้วยดีอย่างนี้แล้ว ย่อมเกิดประโยชน์ขึ้นทางร่างกายและจิต เรียกว่าบุญ หรือคุณสมบัติอันเป็นส่วนผล ได้แก่ความเย็น ความสุข ความสะดวกความสบาย ความอิ่ม ความเต็ม คือปิติ สุข เอกคตา เมื่อบุคคลใดตั้งอยู่ในอาการเหล่านี้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ในการนั่งสมาธิ ถ้าผิดพลาดเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น เรียกว่ากิริยาวิบัติบ้าง วัตถุวิบัติบ้าง เจตนาวิบัติบ้าง เจตนาวิบัติของการทำสมาธินั้น ได้แก่การประคองลมเข้าออกให้ตรง แนบแน่นอยู่กับสติ เหมือนกับคนที่ขับรถให้แล่นไปตามถนน ไม่วกซ้ายเวียนขวา หรือเหมือนกับคนที่ขับรถไฟให้แล่นตรงไปตามราง ถึงจะเดินหน้าหรือถอยหลัง รถก็ยังคงแล่นอยู่ในรางนั่นเอง ผลที่สุดก็จะต้องถึงจุดหมายคือสถานี ได้แก่ปิติ สุข เอกคตา ซึ่งเป็นที่พักรับคนโดยสาร และสินค้าที่จะขึ้นใหม่ ส่วนคนโดยสารที่ตั๋วหมด ก็จะต้องลงจากรถ ได้แก่พวกนิวรณ์ห้า สถานีคือสถานที่ปลอดภัย หมายถึงที่สงบนิ่งอยู่ในปฐมฌาน พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น หมายถึงสุปฏิปันโน ได้แก่พระโสดาบัน อุชุปฏิปันโน ได้แก่พระสกิทาคามี ญายปฏิปันโน ได้แก่พระอนาคามี และสามีจิปฏิปันโน ได้แก่พระอรหันต์ ฉับพลันรังสีคือพระรัศมีหกสี ที่เปล่งออกจากพระวรกายของพระพุทธเจ้า โดยรอบพระองค์ มิใช่มีแต่เฉพาะตรงเศียร อย่างในภาพที่เขาเขียนไว้นั้น พระรัศมีนี้เกิดจากกระแสจิตอันบริสุทธิ์ พร้อมทั้งพระสรีระธาตุอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วย ถ้าเราปรารถนาจะได้ความสุข อันเป็นยอดของมหาสมบัติทั้งปวง ก็ต้องกระทำจิตให้ตั้งมั่น อยู่ในบุญกุศล คือทานศีลและภาวนา ให้พร้อมบริบูรณ์ เราจะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นวัตถุภายในและภายนอก ที่เป็นของของเรา ออกถวายบูชาพระพุทธเจ้าให้หมดสิ้น แม้แต่ชีวิตร่างกายของตัวเอง เราไม่เอาอะไร เหลือกลับติดไปเลย แม้เท่าปลายนิ้วมือ นั่นแหละ เราจะได้รับมหากุศลสมตามความปรารถนา พึงดูตัวอย่างพระมหาเวสสันดร ในเวสสันดรชาดก ที่มีว่าพระองค์กระทำมหาบริจาค อันไม่เคยมีใครจะทำได้อย่างพระองค์เลย พระองค์ทรงให้ทาน พระกุมาร พระกุมารี กับทั้งมเหสี อันเป็นคู่ชีวิตของพระองค์ แก่พราหมณ์เฒ่าชูชกบุรุษค่อมผู้จันทานนั้น ย่อมจัดว่าเป็นมหาทาน หรือมหากุศลอันเลิศ ถ้าจะเปรียบสองกุมารนั้นแล้ว กัณหาก็ได้แก่พวกกิเลส คือโลภะโทสะโมหะเป็นต้น คือฝ่ายธรรมดำ ซึ่งเป็นตัวบาปอกุศล อันกระทำความมืดให้เกิดขึ้นในดวงใจ ส่วนชาลีนั้น ก็ได้แก่พวกนิวรณ์ทั้งห้า มีสัญญาอดีตอนาคต ซึ่งเป็นเครื่องดักเหมือนกับข่ายที่นายพราน เขาขึงล่อดักสัตว์ไว้ นิวรณ์นี้จึงเปรียบเหมือนกับข่ายที่กางกั้นจิตของเราไว้ ไม่ให้ก้าวไปสู่คุณงามความดี ส่วนมัทรีนั้น ก็ได้แก่ตัณหา ซึ่งเป็นความหลงความหิวความอยาก ความรักความชัง พระองค์ก็ทรงสละได้ ส่วนมนุษย์สมบัติมีแก้วแหวนแสนสิ่งช้างแก้วม้าแก้ว อันเป็นพาหนะ ที่จะทำให้ความสุขแก่พระองค์นั้น ก็ได้แก่ขันธ์ห้า คือรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ กับอายตนะภายนอกภายใน มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ กับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นของคู่กัน กลายเป็นสมบัติของใจ ช้างแก้วคืออวิชชา ม้าแก้วคือโมหะ พระองค์ก็ทรงสละได้ทั้งหมด โดยไม่ได้เหลียวหลังกลับมาดูด้วยความอาลัยหรือเสียดาย ใช่แต่เท่านั้น แม้แต่ชีวิตของพระองค์เองก็ยอมเสียสละ ชีวิตความเป็นอยู่ของพระองค์ จะถูกย่ำยีบีทาด้วยประการใด อันจะเป็นภัยเกิดขึ้น เช่นถูกตำหนิติเตียนถูกขับไล่ แม้เสด็จไปอยู่ในป่าแล้ว พระองค์ก็ทรงยอมเสียสละ ชีวิตความเป็นอยู่ที่เคยมีมา ทนทุกข์ทรมาน ในการอยู่การกิน การหลับการนอน พระองค์ก็ยอมเสียสละ โดยไม่ต้องอาลัยผลที่ได้ ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันคือฝนหาแก้ว ทั้งหมดนี้จัดว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญมหาทานอันเลิศ ด้วยพระบารมีอันนี้ พระองค์จึงได้ทรงรับผลอันเลิศ ได้เสด็จมาอุบัติในโลก ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ บุคคลผู้ใดหมั่นเจริญเมตตาภาวนาอยู่เป็นนิจ ก็จะได้รับผลคือ ความสุขตามที่สวดในพุทธมนต์ว่า สุขขังสุปฏิ หลับอยู่ก็เป็นสุข สุขขังปฏิพุชติ ตื่นอยู่ก็เป็นสุข นับปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้ายที่เป็นบาปอกุศล มนุษย์สานังปิโยโหติ จะอยู่กับพวกมนุษย์ก็มีคนรักใคร่นับถือ ช่วยเหลือสนับสนุนในกิจการงาน อมนุษย์สานังปิโยโหติ จะไปอยู่กับพวกอมนุษย์กับปีศาจมันก็ยำเกรง ไม่ทำอันตรายหลอกหลอน เทวตารักขันติ จะไปอยู่กับเทวดา เทวดาก็ช่วยพิทักษ์รักษา เป็นหูเป็นตา ช่วยคุ้มกันอันตรายต่างๆ ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ นาสะอักนิวา ไม่ชิบหายด้วยไฟ วิสังวา ไม่ตายด้วยยาพิษ สัตถังวากมติ ไม่ตายด้วยสัตตาวุธและภัยสงคราม ตุวตังจิตตัง สมาธิยติ มีจิตเป็นสมาธิได้รวดเร็ว มุขวันโน วิปสีทตะ ตาหูจมูกปากกาย มีรัศมีพันงดงาม อสัมมุโลหะ กาลังกโรติ เวลาจะตายมีสติไม่ลืม ไม่หลง และตายแล้วย่อมระลึกชาติได้ อุตริ อัปปติวิชันโต พรัมมโลกูปคะโหติ ถึงจะยังไม่สำเร็จมรรคผลขั้นสูงสุด อย่างน้อยก็ได้เข้าถึงพรหมโลก ก็อยากจะขอเตือนพวกเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ให้นึกถึงคติอันเป็นหลักสำคัญประจำใจไว้สักอย่างหนึ่ง สำหรับที่จะนำไปปฏิบัติ ให้เป็นกิจวัตรประจำตัวในทุกๆโอกาสที่มีลมหายใจอยู่ เพราะการตายของเรานี้ ไม่มีนิมิตเครื่องหมายอันใด ที่จะบอกให้รู้ล่วงหน้าได้ว่า มันจะมาถึงเราในวันใด ขณะใด อาจจะเป็นวันนี้ หรือพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนจงไม่ควรประมาท จงรีบหาโอกาสกระทำความดีไว้ให้เสมอทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าจะนั่งนอน ยืนเดิน กิจวัตรอันนี้ก็ได้แก่ พุทธานุสติ ให้ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีแก่เราอย่างไร มีพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณเป็นต้น เมตตายันตะ ให้ทำกายวาจาใจของเรา ให้เป็นเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม และเมตตามโนกรรม ทั้งต่อบุคคลในโลกทุกชั้น ตลอดจนสัตว์เดรัจฉาน บุคคลอยู่ในโลกเบื้องต่ำ ได้แก่ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเรา มีวิชาความรู้น้อยกว่าเรา หรือมีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลต่ำกว่าเรา เป็นต้น บุคคลที่กล่าวนี้ เราจะต้องช่วยเหลืออุ้มชู ให้เขาดีขึ้น สูงขึ้นกว่าเดิม ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติม ให้เขาตกต่ำลงไป บุคคลในโลกเบื้องต้น ได้แก่บิดามารดา ครูอาจารย์ พระมหากษัตริย์ และผู้มีพระคุณเป็นต้น เราจะต้องช่วยเหลือในกิจธุระการงานของท่านให้เป็นผลดี และค้ำจุนส่งเสริมให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก โดยไม่อิจฉาริษยา บุคคลในโลกท่ามกลาง ได้แก่มิตรสหาย ญาติพี่น้อง ซึ่งมีฐานะอยู่ในระดับเดียวกันกับเรา เราจะต้องกระทำดีต่อเขาให้เสมอต้นเสมอปลาย เหมือนกับที่เราทำให้กับตัวของเราเอง อสุภยัญจะ ให้พิจารณากาย ในความไม่สะอาดของตัวเรา คือการชำระล้างกิเลสส่วนที่เป็นโทษเป็นบาปอกุศล ซึ่งมีอยู่ในกาย วาจา ใจ ของเราให้หมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นความบริสุทธิ์ มรณยัญจะ ให้ระลึกถึงความตายไว้เสมอว่า ลมหายใจของเรานี้เป็นที่ตั้งแห่งชีวิต ลมเข้าไม่ออกก็ตาย ลมออกไม่เข้าก็ตาย ลมเป็นตัวชีวิตของร่างกาย ความตายของดวงจิต ได้แก่ความเกิดและความดับ คือจิตเปลี่ยนอารมณ์อยู่เสมอ ชีวิตความเป็นอยู่ของจิต ได้แก่ตัวสติ สติไม่มีประจำใจ คนนั้นชื่อว่าผู้ตาย เมื่อปล่อยให้ตนเป็นคนตายอย่างนี้ ย่อมทำความดีได้ยาก เมื่อรู้จักว่าตนเป็นคนตายอยู่ ทุกเวลาก็ควรรีบสร้างคุณงามความดี จึงจะเป็นการระลึกถึงความตายโดยถูกต้อง แล้วเราก็จะพุ่งตรงไปสู่ความไม่ตาย เมื่อผู้ใดมีกิจวัตรสี่อย่างนี้ติดตัวอยู่เสมอแล้ว แม้จะไปอยู่ที่ไหน สถานที่ใดก็ตาม ผู้นั้นก็จะต้องประสบแต่ความสุข ความเจริญ ทุกกาลสมัย ฉะนั้นในโอกาสต่อนนี้ไป ก็จงพากันตั้งใจจดจำ และนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้บังเกิดผลดี อันเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ถาวร สืบไปภายหน้า ถึงแม้จะมีครูบาอาจารย์ อยู่ด้วยหรือไม่ก็ตาม เราก็จะต้องพยายามรักษาความดีไว้ ให้ได้อย่างนี้เสมอขอฝากไว้เพียงสั้นๆนะครับว่า การนั่งสมาธิที่แท้ ไม่ใช่แค่นั่งหลับตาให้สงบ แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง ฝึกจิตให้รู้ทัน หยุดไหลไปกับกิเลส หยุดหลงไปกับโลก เมื่อใจสงบ ความสุขก็เกิดขึ้นจากภายใน โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด และเมื่อเรารู้จักนั่งให้เป็น ใจก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ในทุกสถานการณ์ของชีวิตผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ